หลายๆคนสงสัยเหมือนพี่ขวดไหมคะว่ารอยขีดบนปลายตะเกียบเขามีไว้ทำไม และสำหรับคลิปนี้พี่ขวดยังมีประโยชน์ของตะเกียบมาฝากกันด้วยค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ขวดก็มาเฉลยให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ ว่ารอยขีดบนปลายตะเกียบเขามีไว้ทำไมนะคะ เวลาที่เราไปทานอาหารตามร้านเนี่ยเราก็มักจะสงสัยเนาะว่าทำไมตะเกียบเขาต้องมีรอยขีดนั่นก็คือ เมื่อเราใช้ตะเกียบเรียบร้อยแล้วนะคะ บางทีเราไม่รู้จะเอาตะเกียบไปวางไว้ตรงไหน จะวางไว้บนโต๊ะมันก็สกปรกเนาะก็ให้เราหักรอยขีดตรงปลายตะเกียบแบบนี้เลยนะคะ ก็หักทั้งสองอันเลยนะ แล้วที่สำคัญผู้พิการทางสายตาก็สามารถจับดูแล้วก็รู้ด้วยค่ะ ว่าด้านไหนเป็นปลายของตะเกียบนะคะ เมื่อเราหักออกมาแบบนี้แล้วนะ เราก็นำตะเกียบที่เราใช้ทานแล้ว วางลงไปบนนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ตะเกียบของเราไม่สกปรกนั่นเองค่ะ และวันนี้พี่ขวดก็มีประโยชน์ของตะเกียบมาฝากกันนะคะ โดยปลายของตะเกียบจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผงชูรส ผงปรุงรส หรือแม้กระทั่งถุงพริกไทยหรือถุงต่างๆที่อยู่ในครัวของเรานะคะ หลังจากที่เราเปิดแล้วอย่างนี้นะ มันก็จะไม่หกเลอะเทอะค่ะ เพราะบางทีเนี่ยเราตัดปลายไว้แบบนี้แล้ว มันก็จะหกเลอะเทอะทั่วครัวเลยนะคะ ก็ให้เราใช้วิธีนี้ค่ะ หลังจากที่เราหักปลายตะเกียบแล้วนะ ก็ให้เรานำมีดอิโต้นะคะ มาฝานลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งของปลายตะเกียบนะคะ แล้วก็ให้เราหนีบลงไปที่ปลายถุงแบบนี้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ อย่างถุงพริกไทยก็จะไม่หกเลอะเทอะแล้ว เพราะบางทีเนี่ยเราเอาหนังสติ๊กมัด พอเผลอวางไว้นานๆ หนังยางก็ขาดซะอย่างนั้น หยิบขึ้นมาทีนึงก็หกกระจายเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้ตะเกียบเสร็จแล้วก็อย่าทิ้งนะคะ เก็บตรงปลายไว้ แล้วก็นำมาหนีบถุงต่างๆที่อยู่ในครัวแบบนี้ได้เลยค่ะ ครัวของเราก็จะไม่หกเลอะเทอะด้วยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ